พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญพวงมาลาหลวงวางที่หน้าหีบศพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชวินิตมัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟ วันนี้เวลา 17:27 น.ณ ศาลา 4 วัดสุนทรธรรมทาน วัดแขนางเลิ้ง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทอง รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพนายขุมทองเปรมมณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชวินิตมัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษพร้อมทั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินช่วยเหลือในการศพด้วย